คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
วิธิดาศิวะเกื้อค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะ รายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ หรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะ รายการของเราค่ะออกอากาศใน สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งค่ะ คือทางสถานีวิทยุสราญรมย์ค่ะ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์นะคะ เวลาที่ในการออกอากาศเราเปลี่ยนเวลาแล้วนะคะ เป็น สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ช่องทางที่สองค่ะ สามารถติดตามเราย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation นะคะ หรือว่า Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะ ช่องทางที่สามค่ะ ท่านสามารถติดตามเราได้ทาง พอดแคสต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Google Podcast นะคะ เพียงแค่ว่าค้นหาสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลก ท่านก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะ เราก็อยู่กับพี่วิธิดาศิวะเกื้อนะคะ หลายๆท่านก็คงจะติดตามผ่านทางเพจของ TICA Corporation แล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยค่ะได้ไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดที่เวียดนามใช่ไหมคะพี่ตุ้มค่ะในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้ร่วมเดินทางไปกับท่านอธิบดีอุรีรัตน์เจริญโตไปไปจัดในเรื่องของการทำสัมมนาสามทศวรรษแห่งความสำเร็จของการเรียนการสอนภาษาไทยในประเทศเวียดนามแล้วก็เป็นในเรื่องของความท้าทายในอนาคตด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดนิทรรศการ แล้วก็ได้มีการส่งมอบห้องนิทรรศการด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้พี่ตุ้มค่ะ เล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่านิทรรศการทั้งสองที่ที่เราไปจัดทำเนี่ยค่ะ มันมีความเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันตรงไหนบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ เราไปจัดนิทรรศการที่มหาวิทยาลัย ยู เอส เอช เอช ที่โฮจิมินห์นะคะ เอ่อ เราจัดนิทรรศการสองที่อะค่ะ ที่แรกก็เป็นที่มหาวิทยาลัย ยู เอส เอช เอช เขตหนึ่งที่ชั้นล่างของห้องจัดสัมมนานะคะ ชั้นล่างเนี่ยเราก็ประกอบด้วยเราจัดนิทรรศการเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการประยุกต์ใช้ในเวียดนาม
อืม
และ สามทศวรรษแห่งความสำเร็จของการเรียนการสอนภาษาไทยในเวียดนามอะค่ะร่วมกับมสวนะคะ ส่วนในส่วนของการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเวียดนามเนี่ย
อืม
เราก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับ ความหมายของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
อืม
สามห่วงสองเงื่อนไขคืออะไร แล้วก็ตัวอย่างโครงการความสำเร็จที่เราทำในเวียดนามอะค่ะทั้งเป็นของโครงการของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็เป็นโครงการซึ่ง ซี พี เนี่ยได้สนับสนุน เกษตรกรชาวเวียดนามให้ไปดูงานในเมืองไทยนะคะ
อืม
โครงการของกรมเนี่ยเราก็เป็นโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนต้นแบบในจังหวัดไทเหงียนก็คือเราเน้นเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน
อืม
การแปรรูปผลผลิตชา
ค่ะ
แล้วก็ วนเกษตรนะคะ
อืม
ซึ่งโครงการนี้เราก็ได้ส่งสมัครไปปฏิบัติงานอยู่สามคนนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังปฏิบัติงานอยู่อะค่ะนอกจากนี้ในนิทรรศการเนี่ยก็ยังมีการแสดงของสามห่วงสองเงื่อนไขนะคะว่าคืออะไร แล้วก็นอกจากนี้ก็มี โมเดล
อืม
ตัวอย่างของการแบ่ง พื้นที่ตามเกษตรทฤษฎีใหม่ในครัวเรือนนะคะว่าเกษตรกรของเราเนี่ยควรจะต้องแบ่งพื้นที่ในทำการการทำการเกษตรเป็นเท่าไหร่บ้างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นที่ได้รับความสนใจของนักเรียนนักศึกษาที่ที่มหาวิทยาลัยนะคะที่มาร่วมงานนะคะ
อืม
แล้วก็มันมันก็เป็น มีมีโครงการของ ซี พี นะคะซึ่งซึ่งน่าภูมิใจอะค่ะนอกจากเพราะว่านอกจากภาค รัฐของเราแล้วเนี่ยที่มีหน้าที่เผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอะนะคะ ภาคเอกชนก็ยังช่วยเผยแพร่ด้วย
ค่ะ
ทาง ซี พี เนี่ยได้นำเกษตรกรที่จังหวัดเบนแจค่ะไปดูงานที่ศูนย์เรียนรู้ของในเมืองไทยอะค่ะ
อืม
แล้วเกษตรกรก็กลับไปที่จังหวัดเบนแจก็ไปประยุกต์ใช้ในการทำการเกษตรซึ่งก็ได้รับทราบว่าเกษตรกรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกทั้งยังสร้างศูนย์เรียนรู้ในพื้นที่จังหวัดเบนแจอีกด้วยอะค่ะ
ค่ะอันนั้นก็คือเป็นของ ซี พี ที่เข้าไปทำใช่ไหมคะแล้วก็นี่คือเฉพาะจัดนิทรรศการที่เขตหนึ่งก่อนค่ะ
ใช่ ที่เขตหนึ่งใช่และหลังจากนั้นเนี่ยค่ะเราก็ได้ไป เปิดนิทรรศการที่ห้องที่เป็นห้องนิทรรศการเลยนะคะเอ่อเกี่ยวกับการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อืม ค่ะ
ในเวียดนามนะคะที่มหาวิทยาลัย ยู เอส เอช เอช
อืม
เขตถูดึกอะค่ะซึ่งห่างจากเขตหนึ่งไปประมาณสี่สิบห้านาทีอะค่ะ เราก็ได้ไปทำห้องไว้ในห้องนั้นเราก็ มีนิทรรศการที่มากขึ้นกว่าที่เขตหนึ่งนะคะเพราะว่ามีเนื้อที่มากกว่าหน่อยหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือในห้องนิทรรศการเนี่ยก็จะประกอบด้วยความหมายของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไข เกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
แล้วก็พวก การใช้ประโยชน์จากป่า ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างพวกนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีตัวอย่างความสำเร็จของโครงการของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศแล้วก็ ซี พี ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกทั้งเรายังได้ นำหนังสือที่เราทำเกี่ยวกับ เอส อี พี นะคะเข้าไปโชว์ในนั้นแล้วก็สามารถสแกนได้อ่านหนังสือทางทางการสแกนได้ด้วยอะค่ะ
อืม
ซึ่ง เมื่อวานนี้ก็ได้รับทราบจากอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย ยู เอช เอช นะคะว่า ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเปิดห้องนิทรรศการนั้นนะให้คนทั่วไปเข้ามาเรียนรู้อะค่ะก็ก็ก็ ก็รู้สึกยินดีนะคะที่ที่ทางเวียดนามให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะเพราะว่ามันก็มีตัวอย่างว่าไอ้เศรษฐกิจพอเพียงเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกษตรกรไม่ว่าของไทยหรือของต่างประเทศเนี่ยสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อะค่ะ
อืมโอ้แสดงว่าก็ตอบโจทย์เนาะว่า เอส อีพี
ใช
เนี้ยสามารถเอาไปปรับใช้ได้ในทุกๆบริบทของแต่ละประเทศที่แบบอยากจะนำไปเอ่อเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของของประเทศนั้นๆได้
่
อันนี้เป็นตัวอย่างของทางเวียดนามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากเวียดนามที่เห็นในห้องนิทรรศการก็จะมีแผนที่ด้วยว่าแบบเออเราไปเผยแพร่ที่ประเทศไหนบ้างอะไรยังไงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะยังมองไม่เห็นภาพเนาะเราจะมีภาพของห้องในในพิธีเปิดทั้งสองศูนย์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เขตหนึ่งแล้วก็ที่ถูดึกด้วยนะคะเป็นคลิปสั้นๆค่ะซึ่ง ดำเนินงานถ่ายทำโดยทางทีมประชาสัมพันธ์ของบริษัทที่ organizer ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
organizer ที่เราให้เขาเป็นคน จัดนิทรรศการให้แล้วก็ ทางทีมประชาสัมพันธ์ของ TICA เราก็เอามาเพิ่มในเรื่องของรูปภาพแล้วก็เพิ่มการสัมภาษณ์เข้าไปค่ะค่ะถ้าอยากจะสนใจแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ผลสำเร็จจากการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยเนี่ยในเวียดนามได้เห็นได้จากการที่น้องๆนักศึกษาชาวเวียดนามเนี่ยได้ทำงานที่ใช้ภาษาไทย เข้าทำงานกับทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนไทยในเวียดนามนะคะ ซึ่งในการสัมมนาวันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่จะได้รับฟังประสบการณ์นะคะแล้วก็ความสำเร็จในการทำงานของบางท่านนะคะ นอกจากนี้โดยที่ภาษาไทยเนี่ยมันเริ่มมีความนิยมมากขึ้นในหมู่เยาวชนเวียดนามนะคะที่ต้องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมระหว่างกัน ก็ทำให้เกิดความเข้าใจอันดีในระดับประชาชนทั้งสองประเทศนะคะนำไปสู่การขยายความร่วมมือในด้านต่างๆ ระหว่างกันต่อไปนะคะทั้งสองประเทศจะเป็นคู่ร่วมมือที่เท่าเทียมนะคะ ดังนั้นรัฐบาลไทยจึงหวังว่าภาควิชาการของเวียดนาม และภาคธุรกิจไทยจะร่วมกันสร้างเครือข่าย ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย ให้สอดคล้องกับความต้องการด้านทรัพยากรมนุษย์ในยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ผมขอขอบคุณกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศที่ให้เกียรติมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นหน่วยงานในการดำเนินการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยทั้งประเทศเวียดนามเริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เริ่มจากการส่งผู้เชี่ยวชาญมาสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ในวันนี้นับเป็นสามทศวรรษแห่งความสำเร็จของการเรียนการสอนภาษาไทยในประเทศเวียดนาม
Có thể nói, hội thảo đặc biệt lần này là một không gian học thuật quan trọng giúp cho chúng ta nhìn lại chặng đường ba mươi năm giảng dạy và học tập tiếng Thái. Những thành tựu đạt được cũng là những thách thức trong tương lai. Đây không chỉ là cơ hội để các bên liên quan như là đơn vị tổ chức chương trình, nhà trường, chuyên gia, học giả, nhà tuyển dụng chia sẻ những kinh nghiệm quý báu về đào tạo tiếng Thái tại Việt Nam, mà còn là nơi để các bạn sinh viên nắm bắt được khuynh hướng phát triển của tiếng Thái cũng như triển vọng nghề nghiệp của ngành học này. Đây cũng là một cái hoạt động rất là hữu ích để gắn kết mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước nói chung và giữa trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn với các đối tác Thái Lan nói riêng.
ธุรกิจไทยได้ลงหลักปักหมุดในเวียดนามอย่างมั่นคง มีการจ้างแรงงานและผู้บริหารชาวเวียดนามเข้าทำงาน มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ตลอดจนเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้กับพนักงานชาวเวียดนาม ในโอกาสที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ได้จัดให้มีการสัมมนาการเรียนการสอนภาษาไทยขึ้นในเวียดนาม ผมจึงถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นโอกาสที่จะตระเตรียมความรู้ด้านภาษาไทย ให้ชาวเวียดนามที่จะเข้าทำงานในธุรกิจไทยในเวียดนาม อันเป็นการลดอุปสรรค และเสริมสร้างประสิทธิภาพในการสื่อสารที่ดีอีกทางหนึ่ง
โอ้เมื่อสักครู่นี้ดูคลิปแล้วก็แบบยังอยู่ในใจของยุอยู่เลยนะ เพราะว่าเอ่อยุก็ได้มีโอกาสได้ติดตามคณะไปด้วย แล้วก็ไป ดูอัดคลิปด้วยเหมือนกันว่าแบบในห้องนั้นจะมีอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เข้าไปดูแล้วแบบสวยงามมากเลยพี่ตุ้ม แล้วก็ชอบตรงตรงแบบไอ้ชั้นวางเอกสารอ่ะก็จะมีหนังสือจะเป็นหนังสือภาษาไทย เพราะว่าที่มหาวิทยาลัยเอ่อ ยู เอส เอส เอช นั้นอ่ะเราได้มีการเปิดสอนหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาไทยด้วยนะคะ อันนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนักศึกษา แล้วก็ประชาชนของทางเวียดนามที่เขาสนใจในเรื่องของ เอส อี พี ด้วยนะคะค่ะพี่ตุ้มคะแล้วอย่างที่เราเข้าไปให้ความรู้หรือว่าให้ห้องนิทรรศการเนี่ยค่ะมันไปตอบโจทย์ของเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนยังไงบ้างอะคะ
ก็คือเอ่อ เอส ดี จี ข้อหนึ่งอะนะคะ เรื่องการลดความยากจน
ค่ะ
เพราะว่าเกษตรกรก็สามารถมีรายได้จากการใช้ เอส อี พี เนี้ยค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่ เป็นการศึกษา
อืม
คือทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ แล้วก็ข้อ
ค่ะ
สิบเจ็ด การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ
ค่ะก็คือสับ TICA เราก็สามารถที่จะมีหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาที่อย่างยั่งยืนได้คือ TICA แล้วก็ทางเวียดนามก็จับมือกันแล้วก็ทำให้ TICA เรานี่ก็บรรลุในข้อสิบเจ็ดได้นะคะค่ะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการไปเปิดนิทรรศการเนาะทั้งสองที่ทั้งเขตหนึ่งแล้วก็เขตสิบเอ่อเขตถูดึกนะคะค่ะทีนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีเราเรายังได้ติดตามท่านอธิบดีไปอีกหนึ่งภารกิจเราไปที่ไหนคะพี่ตุ้ม
ค่ะ ดึกค่ะ เราไปที่จังหวัดเบนแจนะคะ เพราะว่าเราได้รับข้อเสนอจากฝ่ายเวียดนามค่ะ
ค่ะ
ว่าอยากจะให้เราเนี่ยไปช่วยพัฒนา
อืม
การท่องเที่ยวโดยชุมชนในพื้นที่จังหวัดเบนแจค่ะ
ค่ะ
คราวนี้การไปครั้งนี้เพื่อให้ได้ประโยชน์ ทีเดียวอะค่ะเราก็เลยไปดูพื้นที่การท่องเที่ยวในจังหวัดเบนแจค่ะ
อืม
ซึ่ง ซึ่งเพื่อที่เราจะรวบรวมข้อมูลประกอบการพิจารณาการให้ความช่วยเหลือ เอ่อ ตามที่เวียดนามส่งข้อเสนอมานะคะ
ค่ะ
โดยที่เราไปดูในพื้นที่เนี่ยก็คล้ายๆกับอัมพวาบ้านเราอะนะคะ
อืม
มันเป็นพื้นที่ปากแม่น้ำโขงอะค่ะ เราก็ไปดูว่าเขาจัดการการท่องเที่ยวยังไง ก็ได้นั่งเรือไปชมพื้น ไปชมพื้นที่ เอ่อ ที่ ที่บริเวณปากแม่น้ำโขงก็มีต้น ต้นจาก
อืมต้นจาก
คล้ายๆอัมพวาเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอชมพื้นที่เสร็จเขาก็มีให้เราขึ้นฝั่ง อ่า ไปดูการเลี้ยงผึ้ง การปลูกมีสวนผลไม้พวกเนี้ยค่ะ
อืมมีการทำกิจกรรมอะไรในพื้นที่ด้วย
ใช่ใช่
อารมณ์ยุแบบเหมือนประมาณเราไปเกาะเกร็ดรู้ป่ะ
เออเออคล้ายๆกัน
เพราะเหมือนนั่งเรือเข้าไปตามคลองเนาะแล้วก็แบบพอถึงจุดๆที่เขามีแหล่งท่องเที่ยวก็อ่ะให้เราขึ้นไปเหมือนกับแบบให้เราไปซื้อของนั่นแหละเออ
ใช่ แล้วก็ขึ้นไป ซื้อของใช่ซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่แรกก็ซื้อเกสรผึ้งถูกไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ไปดูว่าผึ้งมันเลี้ยงยังไงอะไรยังไงเสร็จปุ๊บอ่ะก็
นั่งเรือต่อ
ก็นั่งเรือต่อไปอีกก็ไปเจอเขาเรียกว่าเอ่อที่ทำทอฟฟี่อ่ะเอ่อขนมเนาะ
ค่ะ ใช่
ก็ น่าสนใจมากแล้วก็อีกที่หนึ่งคือไปนั่งแล้วก็มีการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วให้เราชิมผลชิมผลไม้
ชิมผลไม้ใช่รสชาติก็มีมีลำไยด้วย
ค่ะนั่นก็เป็น ใช่ใช่
แต่ยังรสชาติก็ยังอาจจะยังถ้าเปรียบเทียบกับที่ไทยเราก็คือรสชาติเป็นคนละแบบ
ใช่
เขาเนื้อจะน้อยแล้วว่าแต่ว่าเม็ดมันจะใหญ่อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเข้าไปดูแล้วก็แบบเออก็เป็นอีกอีกอารมณ์หนึ่งเนาะแล้วเราไปดูแบบนี้นี่ในในมุมมองของพี่ตุ้มนะคะมองว่าเราจะเข้าไปช่วยพัฒนาเขายังไงอะคะ
คือคือพื้นที่ที่เขาขอเราเป็นพื้นที่คนละที่กับที่เราไปนะคะ
อืม
เราก็อยากจะไปรู้ว่าการพัฒนาการท่องเที่ยวของเวียดนามในพื้นที่ในจังหวัดนั้นเขามีอะไรบ้าง
อืม
เพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราจะไปพัฒนาในพื้นที่ที่เขาขอเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงมันควรไม่ไม่ควรไม่ควรที่จะ
อืม
ทำอะไรที่มันแตกต่างจนแบบมันไม่เข้ากับสภาพบริบทของพื้นที่อีกอำเภอหนึ่งอะค่ะเราก็ไปเห็นว่าในจังหวัดเขาทำแบบนี้แบบนี้นะก็เป็นมุมมองอันหนึ่งเพื่อที่เราจะ
อืม ค่ะ
ออกแบบให้เหมาะสมกับพื้นที่เขาอะค่ะ
อืมอืมเพราะว่าไอ้ตรงที่เราไปนะเขาเรียกว่าเป็นเกาะมะพร้าวเนาะ
ใช
เป็นเขาเรียกเขาเรียกใช้คำพูดว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นหมู่เกาะเป็นเกาะที่แบบ
่
สามารถเอามะพร้าวตรงนั้นไปผลิตเป็นกะทิมีบริษัทไทยอยู่ที่นั่นด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
เออเราเราไปดูแล้วแบบเฮ้ย พี่อยู่ที่นี่เหรอคะเป็นชื่อบริษัท
กะทิกะทิรสดีอร่อยดีอร่อยดี
อาทิกะทิอร่อยดีค่ะก็เขาก็จะไปเอ่อมีฐานการผลิตอยู่ที่นั่นก็คือรับเอามะพร้าวจากที่นั่นมาทำเป็นน้ำกะทิอะนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช
โอ้ไป่ดูแล้วก็แบบแต่เราเราไม่ได้ไปดูโรงแรมเอ้ยโรงโรงงานของเขาเนาะแต่เราก็เข้าไปดูในพื้นที่ที่ทางเวียดนามเขาจัดให้เราเข้าไปดูก็ก็เห็นถึงแบบเออมันมีอะไรหลายอย่างที่เราสามารถที่จะเอาเอ่อ
ไม่ ไม่ได้ไปดูค่ะ
best practice ของไทยเราเนี่ยเอาไปให้กับทางเวียดนามเอาไปองค์ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ย
เอาไปปรับใช้ในเรื่องการจัดการการท่องเที่ยวเนี่ยเราไปช่วยเขาได้แต่ว่าลักษณะของการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็คงจะต้องอิงกับภูมิสังคมเขาอะค่ะ
สามารถอืม อืม ก็ต้องดูที่บริบทของเขาเนาะแล้วหลังจากนี้เนี่ยโครงการนี้นี่เราจะก้าวย่างยังไงต่อไปอะคะ
ใช่ ใช่ เราก็จะจัดให้คนเวียดนามเนี่ยมาดูงานในเมืองไทยก่อนเพราะว่าเพื่อที่จะให้เขาเปิดโลกเพราะว่า
อืม
ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในที่พื้นที่พื้นที่เดียวเนี่ยเราก็จะเห็นสิ่งแวดล้อมแค่เนี้ยแต่ถ้าเราก้าวไปสู่อีกโลกหนึ่งก็จะเห็นมุมมองที่กว้างขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีความคิดอะค่ะที่จะไป
อืม
ต่อยอดนะคะว่าเอ๊ะสิ่งที่เรามีในพื้นที่ของเราเนี่ยพอเราไปเห็นคนข้างนอกเขาทำอะไรแล้วอาจจะมาคิดเพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ของตัวเองให้ให้ให้ดีขึ้นได้อะค่ะ
อืมโอ้อันนี้ก็น่าสนใจเนาะยังไงก็ฝากทุกๆท่านค่ะช่วยติดตามด้วยนะคะว่าถ้าเกิดมีเกษตรกรของเบนแจเนี่ยมาดูงานเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเราจะไปติดตามว่าเขาไปดูงานที่ไหนอันนี้มีแผนอยู่ในใจหรือยังว่าจะพาไปดูจังหวัดไหน
ก็ตอนนี้ก็คิดว่ามีอัมพวาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็พื้นที่อาจจะเป็นช่วงที่ที่เป็นมีป่าชายเลนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีลักษณะคล้ายกันถึงแม้แม้ถึงแม้ว่าของเวียดนามจะเป็นปากแม่น้ำโขงมันก็มีการพัฒนาคล้ายๆกันนะคะ
คล้ายๆกัน อืม ค่ะโอ้ยังไงก็อย่าลืมชวนทีมประชาสัมพันธ์เราติดตามไปด้วยนะจะได้ไปเก็บภาพแล้วก็ไปดูว่าแบบเออที่เราพาไปดูเนี่ย
ได้ค่ะ
สิ่งดีๆของไทยเราที่เรานำเสนอเนี่ยคืออะไรแล้วก็หมู่บ้านไหนจะกลายเป็นภาคีเครือข่ายของการทำงานของ TICA ในคราวนี้ก็ลองติดตามดูนะคะว่าในอนาคตอันใกล้นี้ประมาณเดือนไหนคะพี่ตุ้ม
ก็น่าจะก่อนกันยาค่ะ
ก่อนกันยาเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าเอ่อเราจะพาไปดูที่ไหนแล้วก็เกษตรกรที่มาเนี่ยเขาเมื่อนำเอาองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ตรงนี้แล้วเอากลับไปที่เวียดนามเนี่ยภายหลังนั้นแล้วเนี่ยจะมีการเอาไปต่อยอดยังไงได้บ้างนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการเผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ประเทศเวียดนามเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อคราวที่แล้วจำได้ว่าเราได้มีการพูดคุยกับพี่ตุ้มเกี่ยวกับเรื่องของการเผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ประเทศลาวหรือว่าสปปลาวซึ่งตอนนี้เรากำลังทำอีกสามศูนย์เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างใกล้จะเสร็จแล้วหรือยังหรือว่าอยู่ในขั้นตอนไหนอะค่ะ
คือตอนนี้เราก็พยายามขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าสามโครงการเนี่ยช้าไปช่วงโควิด
อืม
คราวนี้ตอนนี้เราก็ทั้งสามศูนย์เนี่ยเราเริ่มสร้างฐานการเรียนรู้ พยายามที่จะให้เสร็จภายในกันยายนนี้ค่ะเพื่อที่จะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เราก็ได้ อบรมคณาจารย์และคนที่เกี่ยวข้องอะค่ะให้มาดูงานในประเทศไทยแล้วก็เพื่อเตรียมพร้อมว่า
อืม
ฐานการเรียนรู้แต่ละฐานเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยจะได้ลงทำงานเลยแล้วก็ให้นักเรียนมาฝึกปฏิบัติได้อย่างที่อัตตปือเนี่ยน่าจะเป็น ศูนย์เรียนรู้ที่จะเสร็จก่อนเพราะว่าเริ่มก่อนนะคะ
อืม
และตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วที่ที่ที่กำลังสร้าง ฐานการเรียนรู้ในในล็อตสุดท้ายแล้วอะค่ะ
โอ้โหเร็วเหมือนกัน
ซึ่งซึ่งคาดว่าจะให้เสร็จทันนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่บ่อแก้วกับไซยบุรีก็ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญก็ลงในพื้นที่ไปทำสัญญาการก่อสร้างเป็นครั้งที่สองแล้วอะค่ะ
โอ้ อืมโอ้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมีข่าวว่าเราจะไปเปิดศูนย์แล้วก็ได้มีการพิธีมอบรับอะไรต่างๆนานานะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมเนาะตอนนั้นที่มีการประชุมวิชาการไทยลาวแล้วก็บอกว่าจะมีการพาทั้งหกศูนย์มาดูงานที่ประเทศไทย ค่ะอันนี้มันมีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะพี่ตุ้ม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังคุยอยู่กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เพราะว่าเราจะให้ช่วยเขาเราจะให้เขาช่วยจัดการจัดฝึกอบรมดูงานครั้งนี้ ตอนนี้เราได้ทำแบบสอบถามนะคะ ไปให้อาจารย์ที่ที่
อืม
วิทยาลัยและโรงเรียนที่ฝ่ายลาวนะคะ เพื่อที่จะตอบจะแจ้งให้เราทราบว่าณตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการเพิ่มเติมคืออะไรบ้าง
อืม
พอเราได้มาแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์แล้วเราก็จะมาออกแบบหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของเขาอะค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะรีบทำให้เสร็จภายในกันยานี้เหมือนกันค่ะ
<laughs> ค่ะโอ้จะมาดูงานของ TICA นี่ไม่ใช่ว่านึกอยากจะมาก็มาเนาะจะต้องมาเขียนด้วยว่าต้องการดูงานต้องการเพิ่มความรู้อะไรยังไงบ้างนะคะมันจะได้แบบ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเราก็ต้องการที่จะจัดกิจกรรมให้มันสอดคล้องกับความต้องการของประเทศคู่ร่วมมืออะค่ะ ไม่งั้นการดูงานมันก็มันก็เสียเปล่าอะค่ะ
อืม ใช่มันก็ต้องดูด้วยว่าบริบทเขาเป็นยังไงแล้วเราจะพาไปดูงานในพื้นที่ตรงไหนมันจะได้ตรงกับความต้องการของเขาด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเขากลับไปเนี่ยเขาจะได้ไปพัฒนาในการทำงานของเขาอะค่ะ เพราะว่าอย่างอย่างดงคำช้างเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลย เพราะว่าศูนย์เรียนรู้เนี่ยสร้างมาแล้ว ห้า ปีอะค่ะ
อืม
อาจารย์ก็ยังแสดงความพร้อมว่าอยากที่จะต่อยอดความรู้ที่มัน ที่มันซับซ้อนขึ้นไปอะค่ะ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราก็ให้ความรู้ในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์
เป็นเรื่องพื้นฐาน
ที่ที่เป็นเรื่องพื้นฐาน แต่คราวนี้พอมันทำไปแล้ว ห้า ปีเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะเรียนรู้ในเรื่องต่างๆขึ้นไป อย่างเช่นการตลาด การแปรรูปสินค้า พวกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งทางเราเนี่ยก็พร้อมที่จะ สนับสนุนนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเสริมสร้างให้ องค์ความรู้ให้กับสถาบันการศึกษาเพื่อที่จะไปเผยแพร่ให้นักเรียนนักศึกษาต่อไปอะค่ะ
โหฟังแบบนี้แล้วคือแบบสามารถบอกได้เลยว่าบรรลุเป้าหมาย เอส ดี จี ข้อสี่เป้าหมายการพัฒนาในเรื่องของการศึกษานะคะและยิ่งปัจจุบันนี้เรากำลังจะมีเพิ่มเป็นหกแห่งหกมหกวิทยาลัยที่อยู่จะว่าไปก็ทั่วประเทศลาวเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่กระจายหลายจังหวัด
ไม่ว่า ภาคเหนือก็คือบ่อแก้วกับไซยบุรีตอนกลางก็คือดงคำช้างเนาะแล้วก็
ทางใต้ก็คืออัตตปือ
อัตตปือแล้วก็มีคำม่วนกับอัตตปืออีกโอ้โหแต่ละที่เซกองด้วยอีกอันหนึ่งหกที่ก็คือก็เหมือนกับกลายเป็นศูนย์กลางในแต่ละภาคไปเลย
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ถือได้ว่าเขาก็เลือกแบบกลุ่มเป้าหมายได้ค่อนข้างดีนะ
ใช่ค่ะ
สามารถทุกคนก็แต่ละแขวงก็สามารถมาดูงานได้แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าก็เหมือนกับว่าอยากจะให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ณตอนนี้ก็มีคนไปเรียนรู้ ศึกษาดูงานที่ศูนย์ทั้งสามศูนย์ที่เรา สร้างเสร็จไปแล้วนะคะที่เซกองคำม่วนแล้วก็ดงคำช้างอะค่ะ
อืม โอ้แต่ละศูนย์ก็จะมีความพิเศษที่แตกต่างกันไปความเขาเรียกว่าความเฉพาะทางที่แตกต่างกันไป
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าบริบทแต่ละพื้นที่ก็ต่างกันเนาะค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็เหมือนเดิมค่ะฝากติดตามด้วยละกันว่าพอมีคณะเดินทางมาดูงานที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยที่เขาจะจัดให้นะคะไปดูงานที่ไหนอะไรยังไงก็เราก็จะเก็บภาพมาฝากให้กับทุกๆท่านได้รับทราบนะคะว่าหลังจากที่มาดูแล้วไปดูอะไรยังไงบ้างและหลังจากนั้นก็มีการอาจจะมีการติดตามเข้าไปว่าเมื่อเอากลับไปทำงานที่ทางสปป.ลาวแล้วเนี่ย
เขาไปทำอะไร
เขาเอาไปเอาไปทำอะไรต่อนะคะโอ้วันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดกันมานี่ก็คือเป็นในเรื่องของการเผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่
ค่ะ
ทั้งเอ่อเวียดนามเรามีสองโครงการใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ที่สปปลาวเรามีอยู่หกโครงการทั้งสองพื้นที่เนี้ยทั้งสองประเทศก็มีความแตกต่างกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่างกันใช่
ต่างกันยังไงคะพี่ตุ้ม
อย่างที่สปปลาวเนี่ยเราไปสร้างศูนย์เรียนรู้นะคะในสถาบันการศึกษาก็คือวิทยาลัยและโรงเรียนอาชีวเกษตรนะคะแต่ว่าของที่เวียดนามเนี่ยเราเป็นเป็นโครงการพัฒนาชุมชนต้นแบบอะค่ะในสองพื้นที่อะนะคะ
อืม ค่ะ คำว่าเป็นต้นแบบนี่คือก็คือไปเลือกชุมชนขึ้นมาหนึ่งชุมชนเพื่อเป็นตัวแบบของมันใช่ไหมคะ
ใช่ใช
ค่ะส่วนศูนย์เรียนรู้ก็กลายเป็นศูนย์รวมที่อยู่ตรงกลางไม่ได้ใครเป็นเอ่อเหมือนว่าทุกคนก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ค่ะก็จะคล้ายๆกับที่ประเทศไทยเราเหมือนกันเนาะค่ะ
่ สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ค่ะ ใช่เราก็จำลองมาค่ะ
อืม แต่ละประเทศก็เราก็ไปปรับไปตามบริบทของเขาอะนะคะค่ะโอ้วันนี้ก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นถึงความแตกต่างกันระหว่างสองสองประเทศที่เราเข้าไปเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะประเทศหนึ่งก็อย่างที่พี่ตุ้มบอกไว้ก็คือเป็นในเรื่องศูนย์เรียนรู้อีกประเทศหนึ่งก็เป็นในเรื่องของชุมชนต้นแบบทั้งสองประเทศที่เราเข้าไปเนี่ยนะเราก็เข้าไปปรับใช้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็ทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คือเราพัฒนา ในโดยใช้ ตามหลักภูมิสังคมอะค่ะ เราไม่ได้เอาตัวแบบของเราไปใส่ให้ประเทศคู่ร่วมมืออะค่ะ เราก็จะคิดวิเคราะห์ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
เราก็ให้ตามที่เขาเหมาะสมและต้องการนะคะ มันก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนนะคะ
อืม ค่ะโอ้ฟังมาแล้วก็รู้สึก อยากสนสนใจอยากจะเข้าไปดูละว่าอีหกศูนย์นั้นเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เราก็คอยติดตามความก้าวหน้าของทั้งสองประเทศเนาะว่าโครงการทั้งสองประเทศนะมันมีความก้าวหน้ายังไงบ้างแล้วก็ถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรที่สนุกสนุกหรือกิจกรรมอะไรที่เด่นๆนะคะแล้วก็จะขอเชิญพี่ตุ้มเข้ามาพูดคุยอีกรวมทั้งของประเทศอื่นด้วยนะคะ
ได้ ค่ะ ได้ค่ะ ได้
พี่ตุ้มคะแล้วการที่เราเข้าไปเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งสองประเทศค่ะทั้งเวียดนามแล้วก็ทางสปปลาวเนี่ยค่ะมันไปตอบโจทย์ในยุทธศาสตร์ของเอ่อ รัฐบาลไทยหรือยุทธศาสตร์ของเราในข้อไหนอะคะ
ถ้ามันตอบโจทย์ของทั้งยุทธศาสตร์ของทั้งสองประเทศนะคะ อย่างของไทยเนี่ยเราก็ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
อืม
แผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ
สิบสาม
สิบสาม
ค่ะ
แล้วก็ นโยบายการต่างประเทศของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่เราไปทำเนี่ยก็ยังสอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศของประเทศลาวด้วยอะค่ะ
อืม
และเวียดนามด้วยอะค่ะ
อืมแต่ว่าการจะทำอะไรทุกอย่างของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ว่านึกอยากจะทำก็ทำเนาะเราต้องดูทั้งแผนชาติของทั้งสองประเทศด้วยว่าแต่ละประเทศมีความต้องการอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตุ้มมากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในกันเอ่อพูดคุยกับรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกนะคะแล้วก็คราวหน้าถ้ามีกิจกรรมอะไรสนุกๆหรือกิจกรรมอะไรที่อยากจะให้เราเอ่อประชาสัมพันธ์ก็ยังไงก็แจ้งกันเข้ามาได้นะคะค่ะวันนี้ค่ะเวลาของ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะติดตามรับชม TICA พัฒนาทั่วโลกได้สามช่องทางนะคะช่องทางที่หนึ่งคือทาง Saranrom Radio ค่ะทางวิทยุนะคะ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะช่องทางที่สองค่ะ สามารถรับชมได้ทาง Facebook ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TICA Corporation หรือว่าจะเป็น Saranrom Radio นะคะ ช่องทางที่ สาม ค่ะ ทาง Podcast ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast ค่ะ เพียงแค่ว่า search คำว่า TICA พัฒนาทั่วโลกก็จะสามารถรับฟังได้ทุกๆตอนเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ดิฉันวิทิดาศิวะเกื้อค่ะ
เราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ